โอ้
เอาบอกช้อปปี้บอก
เป็นเรื่องเลยจ้า
เพราะการจ่ายเหรอ
เพราะการจ่าย
ที่ไหนบอก จ้า
เดี๋ยว
พี่จี้วันนี้หน้าผ่องมากเลยพร้อมขึ้นแบบเวทีเลยนะ
สีบแพงจังโอ้
อ๋อ
สีบพองจังได้ลองผืนว่าสองขวด
พอยังไม่พอนะเนี่ยมาดูอีก
แล้วสิว่า
เก่งด้วย
แล้วสิบอกว่าเขาล่องผืนไหลก็หมอล่อง
แต่ว่าแองจี้ก็แพ้อนุ้ยอยู่นะ นุ้ยน่ะ ลองพื้นน่ะใช้ทั้งวงน่ะหน้านุ้ยคนเดียวเลย
น่ะเห็นเวลา
สอดแจกด้วย
เป็นมาละตัว
แจกมาบ่ดิ
บอหมายถึงว่าแต่ละมือน่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อการจ่ายป้า
การจ่ายใช่ไหมคะ
เอาก็อยากดู
เอาทุกชิ้นค่ะ อย่างละอัน
อย่างละหนึ่งเลยวะ
อย่างละหนึ่ง
บอกว่าเอาเผื่อเอาเผื่อพี่ยังจี้ด้วย
นุ้ยพ่อยืมก่อนนะ
ได้ค่ะ
ก็มาเลือกของคือกันครับ
เอาพิล่าสีเทาสวยว่าละมุน
จะเขียนคำว่า gray brown แล้วมันน้ำตาล gray
อันนี้อะไรที่ติดขนตาเหรอ
gray บัง
ที่ติดตา
gray ลองดูสิ
มาถึงก็ช้อปปิ้งเลยนะครับ แหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ
ดูหม้ออยู่เอ่ยกับน้องเพิ่นพากันดูหม้ออยู่
นี่คือแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้
นี่อันนั้นบ่ครับมันจะลิ้นแฟชั่นนี่บ่
มีขนาดเดียว
เอาไอ้จักคู่นี่
ป้า
นี่แฟชั่นอย่างนี้บ่ แฟชั่นนะแบบตาโตจังน้อยนะบ่เป็นสายตาดิ
เออ
เอ้ย
นี่แต่สีเทาทั้งหมดเลย
เอาสีแบบเอาสีแบบนะนะแบบตาแบบเนี่ยก็ ตาแบบแค้นเนี่ย
ตาบักแคน
เนี่ย
โอ้ตาโตโต
ตาสีตาฟ้าเนี่ย
ตาฝรั่ง
ตาบักแคน
โอ้ตาแค่
แค่ลูกฝรั่งเนาะ
คอลเลกชันใหม่ขึ้นมา
ได้อะไร
จะหาแผลห้าสิบบาท
อู้คือจะอย่างนี้
ส่วนแต่งตามในวันนี้
แต่งตาทุกวัน
มี
กินอะไรนะสีแดง
ดูอะไรนะ
ดูมอ
โปรมอนเห็นไหมครับว่า
ชอบ
เขาพากันกินสีคนสั่นสีดำ
กินอะไรนะสีแดง
ได้อะไร
เป็นคนที่แบบแฟชั่นจ๋ามา
ไม่ได้อะไรเลย น่ารักนะ อุ้ยดูสิ
มันน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ในในชุดในแฟชั่น
feel แบบชีสเนาะ
แฟชั่นหมดเลยค่ะ
มีนุ้ย
พ่อนนท์ดูว่าอันไหนเลขศูนย์ศูนย์อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พ่อนนท์จะหาสีอะไร
นี่มันตาหักนี่
ชมพูสว่าง
จะพาไปกับพ่อกันชัยจะไปเลาะวัด
ที่ใส่ลีติเด็ด
ใส่
ว่ากันใจมือนี่
ไปย่างเลาะวัด
คือสีอันนี้
ตกของหนามเลยเนาะ
เอาเพื่อการแต่งตัวที่แหละพ่อเอกเออ
สีชมพู
กันเรียนเลาะวัดอ่ะ
เรียนรอวัดเปิด
วัดได้มั้ยนี่
ใส่รองเท้า
คุณน่ะใส่หอมรองเท้าผ้าใบได้มั้ยนี่
ถ้าก็ไม่ใหม่หลอกขึ้นโตเนาะ
ไม่ล็อก
ได้กางเกงขาเด้ผู้เด้พี่
ไม่ลูกสวัสดีครับ
คุณน่ะบ่ได้ลอกคอ
เกงขาเด้ผู้
ล็อกไปอยู่
โอ้ยตาแตกของมึงนะอีปอบมึงเอ้ยใส่กูได้แล้วต่ออีปีหรอ
ได้เก่งได้บ่
แต่ว่า
แต่ละคนถึงพวกมัน
โอ้นี่กี่ศูนย์ศูนย์น่ะ
แทนจ้ะ
โอ้
แทนศูนย์ศูนย์
สีเขียวใช้ดีนะ เอาเท่ละใส่เท่ละมื้อนี่
เอาตะกร้าไหม
มากเป็นยังครับ
นี่แหละค่ะจะได้ไม่กวน
เอ๊ะ
เอาแต่เป้เนี่ย
อย่างยังบ่ได้มันเกิด
ซื้อขนตาไปใส่คนตา
โอ้ยกันไปกินยังเอามาทานลงกับพวกหลัก
วันนี้เด็ดมือเย่ไหมคะ
ได้มาลูโกหรือว่าลอรี่
ได้อยู่
เบียบปีกด้วยนะ
ได้อยู่
บินเลยนะ
ซอฟเฟลนี่มันเป็นแนวขาย
อะไรอย่างวันนี้ครับสองทุ่มหน่อยๆหวยลาวนะครับ
ซื้อแล้ว
เบอร์สิบเอ็ดสี
เลยเขากินข้าว
อยากได้ไอแชโดว์สติ๊กไหมครับ
ด้านหลังครับ
เป็นของน้องฉัตรเป็นอายแชโดว์อายแชโดว์กับอายไลเนอร์ในตัว ร้อยหกสิบเก้า บาท
เขามีแบบอันเป็นไอไออันนี้แค่เดียววะ
อายแชโดว์แล้วก็มีเป็นแบบ ก็มีเป็นตัวนี้ มันก็จะเป็น dolly eye
ได้ใส่วะได้ใส่ไปตรงนึง
มาใหม่
เอาไปสองอันเลยก็ได้
อีกไปเบิ่งคันละมันแม่เห็นยังก็จะถาม
เท่าไหร่แล้ว
ตั้งเข้าไปจะว่าได้ฝากมือไว้ สั่งมาลง
พี่หมอนิ่งได้อะไรครับ ยังไม่ได้ ป้าดเบิ่งกันตาไม่เนี่ย
ซื้ออยู่นี่ล่ะ
บอกติดตาสีแดงเด้อพี่หมอนิ่งนี่
เอกลักษณ์เด้อ
ครับ
อะไรเนอร์สีแดง
พี่อาจู
แนมไกลๆเดี๋ยวจังเห็นเปรี้ยวแรงมาก
ติดทุกคน
อย่าอย่ากระจกมาให้ฉันส่องนะบาป บาปมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงมาเดี๋ยวขับมาใจ
สรุปอุ๋งอิงชื่ออะไร
มาและบอกคือมาซา
น้ำหาเต็นน้อง
จัดมาจ้ะพี่หลามาแล้วแต่
น้ำหาเต็นน้อง
จัดเลย
บ่ทันไปส่งมันบ่เออพี่ทักไปหาแล้วพี่บอกว่าให้นั่งส่งให้นะ
กว้างมากเลย
พี่เล่งแล้ว
สุดๆพ่อเอกก็แบบ
สั่งวิกไปให้น้องนั่งมาส่งวิกให้
รีบแบบสุด ข้างเขาเขามีแบบ
เป็นไรอยู่ใส่ละ
นี่อยู่นี่ เดินไปตามเลยลูก
ไว้สมิ
น้ำหาเต็น
ไปส่งเราครับเต้น
เอาเอาเราดีกว่า
ไอไปเปิดเอาเค้กมาก
มันมีคือจอดรถแปลกๆว่ะ เออเพราะว่าไปจอดน้ำถูกผิดสวัสดี สวัสดีพ่อครับ
สวัสดี
ครับ
ขายหน้ายังแต่บาทเดียวก็บ่กล้าซื้อ
เฮ้ยยังก็เป็นตาฮักเธอนี่
มันอันนี้
ใส่อยู่คอนแทคก่อน
อันนี้แบบฉีด
เอาแบบค่าสายตาหรือว่า
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียววิ่งแหม บางคนคิดว่าเป็นกล่องจุ่มไม่ใช่นะ
ผมยังว่าอยู่ว่าแม่นนั่นตุ๊กตา เอาคลิปนี้กับฝากไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ